เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางพฤษพรหมื่นสะชุม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจะนะชนูปถัมภ์อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล ขอนำเสนอเอกสารประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 12 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน ดังนี้ค่ะ
นวัตกรรมที่นำเสนอ คือ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ เรื่องตรรกศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 การสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือของแผนการจัดการเรียนรู้ 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. ศึกษาวิธีการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ 3. สร้างแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 9 แผน ใช้เวลา 23 คาบ 4. สร้างแบบประเมินคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้สำหรับเสนอผู้เชี่ยวชาญ 5. นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างเสร็จแล้วไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน โดยมีผลการประเมินมีค่าเฉลี่ย 4.57 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.45 6. นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วไปทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง การสร้างและหาคุณภาพของแบบฝึกทักษะ 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ศึกษาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิเคราะห์หลักสูตร ผลการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม 2. ศึกษารายละเอียดการสร้างแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์จากเอกสารต่างๆ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 3. สร้างแบบประเมินความเหมาะสมของแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์สำหรับเสนอผู้เชี่ยวชาญ 4. นำแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์พร้อมแบบประเมินความเหมาะสมของแบบฝึกทักษะเสนอผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน 5. ผลการประเมินแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.57 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.52 แต่มีข้อเสนอแนะให้ปรับปรุงตามจำนวนข้อของแบบฝึกทักษะ และ 6. นำแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ไปทดลองใช้ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง และไม่เคยเรียนเรื่องนี้มาก่อน นำแบบฝึกทักษะไปทดลองใช้กับนักเรียนทั้ง 3 ครั้ง พบว่าประสิทธิภาพของแบบฝึกทักษะเท่ากับ 82.08 ทับ 81.21 และดำเนินการจัดพิมพ์แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่องตรรกศาสตร์ทั้ง 7 เล่มเป็นฉบับสมบูรณ์ และนำไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างต่อไปค่ะ การสร้างและหาคุณภาพของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 1. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. ศึกษาวิธีการสร้างข้อสอบและวิเคราะห์เนื้อหา 3. วิเคราะห์ผลการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 4. สร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อไว้ใช้จริงจำนวน 30 ข้อ 5. นำแบบทดสอบที่สร้างเสร็จแล้วเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมิน 6. นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปทดสอบกับนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง 7. วิเคราะห์แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อหาค่าความยากง่ายและค่าอำนาจจำแนก 8. จากการวิเคราะห์ผล มีค่าความยากง่ายตั้งแต่ 0.36 ถึง 0.77 และค่าอำนาจจำแนกตั้งแต่ 0.45 ถึง 0.64 ซึ่งครอบคลุมทุกเนื้อหาและทุกจุดประสงค์การเรียนรู้ จัดพิมพ์ต้นฉบับใหม่ 9. นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หาค่าความเชื่อมั่นของแบบทดสอบทั้งฉบับ ได้ค่าความเชื่อมั่นเท่ากับ 0.78 และ 10. นำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไปใช้กับนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง การสร้างและหาคุณภาพของแบบประเมินความพึงพอใจ 1. ศึกษาวิธีสร้างแบบประเมิน 2. สร้างแบบประเมินความพึงพอใจ กำหนดแบบสอบถามเป็น 2 ตอน 3. นำแบบประเมินให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่านตรวจสอบ 4. นำแบบประเมินไปหาค่าความเชื่อมั่นเท่ากับ 0.73 และ 5. นำแบบทดสอบไปสอบถามนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่าง การดำเนินการวิจัยและการเก็บรวบรวมข้อมูล 1. จัดเตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่องตรรกศาสตร์ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแบบประเมินความพึงพอใจ 2. ทำการทดสอบก่อนเรียนนักเรียนที่เป็นประชากรในการวิจัยจำนวน 30 ข้อ และเก็บรวบรวมคะแนนผลสอบไว้ 3. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมจำนวน 23 คาบ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน บันทึกคะแนนในแต่ละแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ทั้ง 7 เล่ม ผลการประเมินความพึงพอใจ แล้วนำมาวิเคราะห์โดยวิธีการทางสถิติเพื่อทดสอบสมมติฐาน คุณภาพขององค์ประกอบในนวัตกรรม ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนเรื่องตรรกศาสตร์ คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ครูเป็นผู้อธิบายเนื้อหา สรุปคำนิยามเอง และให้นักเรียนท่องจำรูปแบบ ต่างๆของประพจน์ ทำให้นักเรียนขาดโอกาสสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง จึงทำให้นักเรียนไม่เข้าใจมโนคติของเรื่องนั้นๆอย่างแท้จริง จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าสนใจที่จะศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องตรรกศาสตร์ โดยใช้แบบฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ ซึ่งคาดหวังว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ที่มีเนื้อหาต่อเนื่องกัน เรียงลำดับจากง่ายไปยาก มีโจทย์ที่หลากหลาย มีจำนวนมากพอที่ให้นักเรียนได้ช่วยทำแบบฝึกทักษะ เกิดความรู้ความเข้าใจ ให้นักเรียนทำซ้ำๆจนทำได้ สร้างความคิดรวบยอดที่ถูกต้องทางคณิตศาสตร์ และสามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนดังนี้ 1. ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องตรรกศาสตร์ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขจากการฝึกแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ 3. ผู้เรียนสามารถต่อยอดการเรียนรู้ในความรู้ที่สูงขึ้นได้ ผลงานที่นำเสนอนะคะ ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนครูดังนี้ เพื่อนครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินการกิจกรรมจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพกับผู้เรียน อันเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ซึ่งผลงานของข้าพเจ้าก็ได้มีการเผยแพร่ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่ ผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา ในการส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคณะครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ได้นำไปเป็นแบบอย่างปฏิบัติตาม โดยเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำให้ความรู้แก่เพื่อนครู อันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนและองค์กรอย่างต่อเนื่อง